ได้ รวมทั้งตากล้องผู้สื่อข่าวของเธอแดนนี่รอส ตอนนี้เราไม่รู้ว่าพวกเธอเป็นยังไงบ้าง ภาพสุดท้ายของคริสเตียน เราเห็นเธอกำลังพยุง เอ่อทางห้องส่งบอกผมว่าคริสเตียนเพิ่งจะติดต่อมาผ่านมือถือของเธอครับ ตอนนี้เราจะถ่ายทอดเสียงของเธอกับท่านผู้ชมครับ คริสเตียนได้ยินไหม
ได้ยินค่ะเบน
ผมอยากจะบอกกับทุกคนมากว่าผมรู้สึกดีใจที่ได้ยินเสียงของคุณครับ
ฉันด้วยค่ะ เรื่องเกิดขึ้นเร็วมาก ฉันเอ่อไม่มั่นใจว่าจะคุยกับคุณได้นานขนาดไหน
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับ
อืมตอนนี้ฉันอยู่ในห้องเรียนเปล่าห้องหนึ่ง
ในนิวทาวน์เหรอ
ค่ะ มีคนอีกห้าคนอยู่กับเรา เราพยายามไม่ให้เตะตาเลยดึงม่านลง เรารู้ว่ามีอีกหลายคนพยายามหลบหนีเข้าป่าไป
คุณกำลังซ่อนตัวจากหุ่นยนต์
ค่ะ กว่า สี่สิบห้า นาทีหรือมากกว่าที่มันไล่ฆ่าคนบนถนน พวกมันฆ่าทุกคนที่มันเห็น
เอ่อคริสเตียนในห้องนั้นปลอดภัยไหมครับ
ไม่มีที่ปลอดภัยหรอกค่ะ
คุณรู้ไหมทำไมหุ่นยนต์ถึงตามฆ่าผู้คนครับ
ไม่ทราบเลยค่ะ เก้าสิบ นาทีก่อนนิวทาวน์เป็นเมืองที่เงียบสงบเป็นเมืองแห่งอนาคต ตอนนี้มันเหมือนกับเมืองที่เลวร้ายที่สุดในแบกแดด และมันลุกไหม้เต็มไปด้วยควัน
ตอนนี้เรากำลังดูภาพไฟไหม้ที่มือถือของคุณถ่ายไว้ครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าการระเบิดนี้เป็นฝีมือของหุ่นใช่ไหมครับ
คงมีส่วน
คริสเตียน บอกสิว่าคุณเห็นอะไรอีกครับ
เอ่อ คนในบ้านถูกยิงตายทั้งครอบครัว ศพหล่นลงมาจากฟ้า เราเห็นชายคนหนึ่งถูกฉีกเป็นสองส่วน แม้แต่เด็กๆ แม้แต่เด็กๆก็ไม่ละเว้น คนส่วนใหญ่หลบซ่อนตัว มีบางคนที่ต่อสู้
ยังไงครับ
เท่าที่ทำได้ พวกเราทำอาวุธขึ้นจากวัสดุรอบตัว
ไม่ไม่อย่าระวัง
คริสเตียน
มันมาแล้ว
เดี๋ยวคริสเตียน